ผมนะครับอ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญเด้อลูกหลานมื้อนี้ก็ได้มา หาปู่ ได้เวลาอยู่ประมาณ สามทุ่มตรงเปี้ยเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภปู่แล้วก็สิเว้าความฝันที่ปู่ไปขอเข้าฝันลูกหลานนำมาเว้าให้เอฟซี เอฟซีฟังลูกหลานปู่สุขุสุคนที่เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดอยู่โปอยู่ตอนนี้ เด้อปู่เด้องวดที่แล้วนี่ลูกหลานได้มาเว้าความฝันที่ปู่บอกว่าปู่ที่ขับกลับออกมาให้ก็คือเก้าสี่เก้าเลขมันออกเก้าสี่สี่เก้าเนาะ อ่าก็ถือว่าแม่นเด้อปู่เด้องวดนี้ลูกหลานมาขอของงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เด้อปู่เด้อ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภลูกหลานสุปู่ทุกคนเนี่ยให้เพิ่นได้จากปู่ตรงๆไปโลดเอาสามตัวแตกไปโลดงวดนี้นะปู่เนาะ เพิ่นสิได้มาบูรณะหม่องนี้ให้บ้านปู่เนี่ยให้เป็นที่อันนากราบไหว้ แล้วก็อีหยังอีกล่ะ เออ ให้แบบว่ายังไงปู่เอาแตกปังๆเปลี่ยนๆขึ้นจังหกเก้าศูนย์ไหม อ่าหรือว่าห้าสามแปดตรงนั้นนะปู่เอาแบบ เอาสีสันสีสันกลับขึ้นมาเนาะ งวดนี้นะปู่เนาะจัดปังๆนะปู่เด้อสาคือว่าจังสัน มา ท่านผู้ชม เลขธูปตัวเนี้ย นะครับจะอธิบายให้ฟังก็คือว่า เลขธูปตัวเนี้ยมันอยู่บนหิ้งพระ อยู่ตรงกับองค์ปู่ขุนหาญที่เราบูชา อยู่ตรงกับองค์ปู่ขุนหาญที่บูชาผมจะไปเก็บของ จะไปเก็บของเก็บปองกระป๋องสเปรย์ไหมมันอยู่ทั้งห้องปลาไหมเป็นกระป๋องกระป๋องหำนี่ไปยินเสียงแปร่งใส่จานแบบนึง
แสดงว่าปู่เพิ่นหยิบให้แล้ว
เพราะว่าแปร่งปุ๊บเดี๋ยวไปอยู่ทั้งเทิงองค์ปู่ ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเลย นะครับ
โอ้ป้าต้อยเอิ้นขวัญบ่าวแพทย์แน่เด้อว่าซั่น
อืม
เอฟ ซี ว่าสิบ่คืออั่นคือหมวดที่ว่า อันน้ำไปผู้เดียวเลยพุ่นน่ะที่ว่าเอารถมอไซค์คันนี้ไปตอนนั้นแกดัง
อืม นะครับ เลขธูปครับผม ได้มา
ได้มา
อ๋อได้มานะครับ เลขธูปได้มา หนึ่งเก้าเจ็ด
หืม
หนึ่งเก้าเจ็ด
เขาบอกแล้วว่าหวังได้ก่อน
หนึ่งเก้าเจ็ด
ที่เอามามีเก่า
มีมีมีหนึ่งเจ็ดเก้า
เออมีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่งเจ็ดเก้า
ท่านผู้ชมครับ
ที่รถไถไปไถเขาตีเป็นเลข
หนึ่งเก้าเจ็ดพนาเลขทูปเอ้า
หนึ่งเก้าเจ็ด
เลขธูปที่ผมพูดไว้เมื่อตะกี้บอกว่า หรือผมผิดไม่เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าจริงๆประมาณนี้ว่าที่บอกกัน
แต่ว่า เอฟ ซีก็ตีแม่นเนาะ
เป็นหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ
เออหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดเก้าหรือหนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกันใช่ไหม
ให้ได้ปกติให้บ่แน่เด้ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับผม ก็เป็นไปได้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ กับปู่ขุนหารนะครับ ที่อยู่ณจุดตรงนี้ ไทยกกเข่าเจ็ดศูนย์เก้าที่คนว่า